สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องยูกิไหทองคำ วันนี้น้องก็ได้โพสต์ข้อความ วันนี้ได้เจอพี่อุ๋งอิ๋งเป็นครั้งแรกที่น่ารักมากๆ หนูขอขอบคุณบอสโจที่ให้โอกาสหนูได้มาขึ้นเวทีนะคะ ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับพี่อุ๋งอิ๋ง ขอบคุณพี่ๆทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ มากี่ครั้งก็ยังอบอุ่นเสมอค่ะ ขอบคุณพี่น้องชาวโคราชที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจ ขอบคุณทุกความรัก ทุกพลังงานบวก ทุกการ support จากพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ ฮักเด้อจ้า แฮชแท็กคุณยู